ก็สวัสดีนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็เอาผักหนึ่งอย่างนะครับมาให้ดูนะครับ อันนี้เป็นการชำด้วยยอดนะครับ อันนี้ก็คือเป็นใบแมงลักนะครับ ใบค่อนข้างที่อาจจะขี้เหร่หน่อยนะครับ ซึ่งด้วย แต่ก่อนนะผมมีพันธุ์ปลูกอยู่นะครับ พอตั้งแต่ช่วงที่ว่าน้ำท่วมช่วงหนึ่งนะครับ ก็คือเหมือนต้นแมงลักเนี่ยมันตายไปหมดเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีพันธุ์ไม่ได้เก็บพันธุ์อะไรไว้นะครับ ผมก็เลยว่าอยากเอามาหาปลูกไว้อีกนะครับ แต่ผมก็ไม่มีเมล็ด แล้วพวกต้นอะไรมันก็ไม่ขึ้นด้วยนะครับ ตามในสวนผักผมนะครับ อันนี้คือผมก็เลยไปหาเด็ดยอดนะครับ ตามพวกต้นเก่านะครับ เหมือนไปขอเขามานะครับ ซึ่งว่าจะเอามาปลูกนะครับ ผม ผมก็เลยทำการนะครับ เด็ดมาสองยอดนะครับ ผมนี่ ผมก็เลยมาชำนะครับ มาชำด้วยน้ำนะครับ โดยการแช่ไว้ในน้ำเฉยๆเนี่ยแหละครับ ไม่ได้มี พิธีการอะไรทั้งนั้นอะไรให้ยุ่งยากเลยนะครับ ตัดยอดมาแช่น้ำนะครับ อันนี้ผมแช่ไว้ประมาณสองอาทิตย์นะครับ โดยยอดที่ผมนำมานะครับ ก็จะมีทั้ง กิ่งอ่อนนะครับ แล้วก็ กิ่งแก่นะครับ เป็นก้านอ่อนกับก้านแก่นะครับ แต่สังเกตรากนะครับ ก็คือ ทั้งสองอย่างเนี่ยก็คือรากออกหมดนะครับ ทั้งก้านอ่อนแล้วก็ก้านแก่นะครับ แต่รากจะออกดี มากที่สุดก็จะเป็นก้านอ่อนซะมากกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นก้านอ่อนนะครับ ดูลำต้นยังเขียวปีนะครับ อันนี้นะครับเป็นก้านแก่นะครับ อันนี้ ลำต้นนี่คือเป็นดำหมดแล้วนะครับ ผมเลยผมลองเอามาลองดูนะครับว่า แบบเป็นก้านแก่อย่างเงี้ยนะครับ เราจะปลูกได้ไหมนะครับ ถ้าสำหรับใครที่ซื้อตามตลาดนะครับ หรือว่าอยากจะเอาลองมาปลูกดูนะครับ ก็สามารถที่จะตัด ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งก้านอ่อนหรือก้านแก่นะครับ แต่ถ้าว่ารากติดดีๆนะครับ ก็จะเป็นก้านอ่อนนะครับ ซึ่งเป็นก้านเขียวนะครับ จะดีกว่านะครับ วันนี้ก็เอามาให้รับชมนะครับ กับการปลูกผักด้วยยอดนะครับ นี่ก็สามารถที่จะนำไปปลูกได้แล้วนะครับ นี่ชำการชำด้วยน้ำนะครับ เป็นการชำด้วยแบบง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้อง มีวิธีอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ ตัดเอามาแช่น้ำไว้ ทิ้งไว้ประมาณสองอาทิตย์ ถึงอาทิตย์กว่าถึงสองอาทิตย์นะครับผมนี่แค่นี้เองเราก็จะได้ ไปปลูกแล้วนะครับ นี่อันนี้ผมก็เป็นต้นแมงลักนะครับ ใบค่อนข้างที่ว่าจะขี้เหร่นิดหนึ่งแต่ก็สามารถนำไปปลูกได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ นี่มาแชร์เทคนิคการปลูกผักด้วยยอดนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับผมนี่เป็นใบแมงลักนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ